สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำงานศิลปะกันนะครับ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับ มีดินสอยางลบกระดาษนะครับ ขาดไม่ได้เลยสำหรับงานวาดรูประบายสีนะครับ สีใช้สีไม้นะครับ เป็นสีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงิน สามสีก่อนนะครับ และมีอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้ามานะครับ สังเกตดู มีแก้วน้ำนะครับ มีขวด กระถางต้นไม้ แล้วก็ฝาสีนั่นเอง อันนี้ครูเน้นเป็นรูปทรงกลมนะครับ รูปร่างรูปทรงกลม หาจากวัสดุสิ่งของใกล้ๆตัวเลย นักเรียนอาจจะเน้นเป็นรูปทรงอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะครับ แต่ขอเน้นเป็นพลาสติกนะครับ จะได้ไม่เกิดอันตรายนะครับ จะได้ไม่แตกเสียหาย โดยรูปทรงต่างๆที่เราหามาได้นะครับ พยายามอย่าหาชิ้นใหญ่เกินไปนะครับ ถ้าเราใช้ต้นแบบชิ้นใหญ่เกินไป เราก็จะมีภาระงานที่ต้องระบายสีเยอะนั่นเองนะครับ ทุกคนลองมองหารูปทรงรอบๆตัวนะครับ ว่ามีรูปทรงไหนน่าสนใจบ้าง สามารถนำมาเป็นต้นแบบได้นะครับ ขอเน้นย้ำว่าไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะครับ เลือกอะไรก็ได้ครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ใช้ต้นแบบที่เราหามาได้วางลงบนกระดาษนะครับ แล้วใช้ดินสอร่างตามเลย ในที่นี้เป็นวงกลมนะครับ เริ่มจากต้นแบบชิ้นใหญ่ก่อนนะครับ ร่างไว้สามรูปทรงนะครับ สามรูปร่างสามตำแหน่งเลย ตามภาพเลยนะครับ เสร็จแล้วช่องแรกนะครับ รูปแรกที่เราร่างไว้เราก็ลงสีเหลืองนะครับ ลงให้เต็มนะครับ ฝึกลงสีไปด้วยนะครับ ลงไปทิศทางเดียวกันนะครับ เก็บขอบรายละเอียดให้เต็มนะครับ เน้นสีให้เข้มๆนะครับ สีสันจะได้สวยงาม ช่องที่สองนะครับ เราก็ใช้สีแดงลงต่อไปเลยครับ ให้เต็มช่องเหมือนกันนะครับ ของนักเรียนอาจจะเป็นรูปร่างอื่นนะครับ อาจจะแตกต่างกับของครูได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่สามรูปแรกขอให้เป็นรูปร่างที่ใหญ่หน่อยนะครับ ช่องต่อไปสีน้ำเงินต่อเลยนะครับ เรามาดูกันครับ ค่อยๆระบาย เสร็จแล้วเราก็จะได้แม่สีของเราขึ้นมานะครับ สามสีนั่นก็คือเหลือง แดง แล้วก็น้ำเงินนะครับ สามสีนี้เป็นแม่สีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้รูปทรงที่เล็กลงมาหน่อยนึงนะครับ วางทับลงบนสีเหลืองนะครับ ให้มีบางส่วนโดนทับไปนะครับ แล้วก็ลงมือร่างเหมือนเดิม ร่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้สีแดงนะครับ มาลงต่อเลยนะครับ มาทับส่วนที่เป็นสีเหลืองที่เราระบายไว้ตอนแรกนะครับ แล้วลองสังเกตดูว่าสีไม้เมื่อมีการระบายทับซ้อนกันแล้วนะครับ สีแดงกับสีเหลืองมาระบายทับกันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะมีการเปลี่ยนสีหรือเปล่านะครับ สังเกตดูจะเป็นสีส้มเหมือนของครูหรือเปล่านะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ในช่องต่อไปนะครับ สีแดงลองวางองค์ประกอบเองนะครับ เลือกตำแหน่งเองได้เลย ขอแค่มีบางส่วนโดนทับไว้แค่นั้นเอง ล่างเหมือนเดิม ต่อไปก็ใช้สีน้ำเงินครับ มาทับสีแดง ระบายสวยๆนะครับ แล้วลองสังเกตเหมือนเดิมเลยว่าสีแดงกับสีน้ำเงิน เมื่อนำมาผสมกันแล้วนะครับ หรือว่ามาระบายทับซ้อนกันแล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะเปลี่ยนสีหรือเปล่า จะกลายเป็นสีอะไรนะครับ จะเหมือนของครูหรือเปล่านะครับ ลองสังเกตดูนะครับ สีอาจจะแตกต่างกับของครูนะครับ แล้วแต่โทนสีหรือว่าแล้วแต่สีที่นักเรียนหยิบมาใช้นะครับ ช่องต่อไปนะครับ สีน้ำเงินนั่นเอง วางทับเหมือนเดิมนะครับ ลากตามขอบอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ สีต่อไปก็คือสีเหลืองนะครับ ที่ยังไม่ได้ใช้มาผสมนะครับ สีเหลือง ผสมกับสีน้ำเงินนะครับ ลองสังเกตดูเหมือนเดิมเลยว่าจะเปลี่ยนสีไหม จะเป็นสีอะไรนะครับ ส่วนที่มันทับซ้อนกันนะครับ ระบายให้เต็มเสร็จแล้วเราก็จะได้สีเพิ่มขึ้นมานะครับ จากการผสมนั่นเอง สีแรกก็จะเป็นสีส้มนะครับ สีถัดมาก็จะเป็นสีม่วงแล้วก็สีเขียวนั่นเอง หลังจากที่เราได้แม่สีนะครับ และทดลองใช้แม่สีผสมกันแล้วนะครับ พื้นที่รอบๆที่เหลือนะครับ ที่เป็นสีขาวๆอยู่นะครับ นักเรียนสามารถทดลองเพิ่มเติมได้เลย โดยใช้ต้นแบบที่มีขนาดเล็กลงมาหน่อยนะครับทำตามขั้นตอนเดิมเลยนะครับ แล้วอาจจะใช้สีอื่นๆดูบ้างนะครับ ในที่นี้ครูใช้สีส้มนะครับ สีแดงแล้วก็สีเขียวมาลองมาวางทับดูนะครับ ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการผสมสีออกมาเป็นสีอะไรนะครับ พื้นที่ที่เหลือนะครับ นักเรียนทดลองได้เยอะๆเลยนะครับ ให้เต็มกระดาษได้เลยยิ่งดีนะครับ ยิ่งทำเยอะก็ได้เรียนรู้เยอะนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ส่งผลงานเข้ามาโชว์กันบ้างนะครับ รอชมผลงานของทุกคนครับ ฝึกทำงานศิลปะกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ